สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองไปสู่ขุสุคนครับพอกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับ มาพร้อมสาวสีครับพี่น้องมื้อนี้ปากแดงครับมื้อนี้โอ้ยฮ้อนเอ้าพี่น้อง ฝนก็สิมาเพราะฝน เอานี่มันหยิบหยิบมาเลยมาตำหอยแครงครับพี่น้องมื้อนี้หนีบ่พ้นหอยดอกพี่น้อง <laughs> ตำหอยแครงสูตรสดเบิ่งเต็มถาดสี่โลพุ่นนะพี่น้องนี่แกะแล้วได้ซ้ำนี่สี่กิโลนะครับหอยแครงโอ้ช่วงนี้ก็แพงเติบมาบรรยากาศทางหลังว่าสิให้เบิ่งทุ่งนาหันไปมืดครับพี่น้องใส่นี่แล้วโลด
เห็นแต่ปลาแล้วนะ
แม่นเอากับผักจักผักหยังแหน่ครับบ่หลายเต็มโต๊ะมากินโลดพี่น้องมามาบ่บ่หลายใหญ่ห่างสดโลดได้นี่
อย่าซูนแรงนะเด้อผักขา
อุ้ยบ่ซูนเนี่ยเราก็สิยำเนาะ <laughs> บัดสิว่าบ่ให้ซูนแห้งสิยำจังได๋ซั่นให้เรือเอาบ่
อย่าซูน นี่เรือเอา
อืมสูตรสดได้มื้อนี้ยำแห้งๆมึง
<laughs> แห้งส่ำนี้ล่ะ <laughs>
หืม
ยำแห้งๆก็สิให้ยำแห้งนะ
อืม
อื้อเทิงซดเทิงเคี่ยวพร้อมเด้อ
อืมอืมว่านนี่กินปลาหมึกใส่ผู้เดียวพี่น้องมื้อนี้สาวสีเพิ่นมา มาทัน
เลิกงานมาทันพอดี
อืม เลิกงานไวบ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งครับ มากับหมุมใส่รถ
ย้านฝนตกห่ำ
อืมอืมเบิ่งอุซ้อนยอดมัน
อย่าซูนแรงว่ะ
อืม
<laughs> ใส่อ่องมัน
อืมฝูงบินต่ำบ่มีหลายเลย
หืออย่าฟ้าวว่า
อืมเดี๋ยวมันสิมาบ่
อืม
<coughs> ยามไร่ยามนาครับช่วงนี้เสียงรถไถ เสียงรถไถหนึ่งเสียงรถอีแต๊กหนึ่งโอ้บรรยากาศในมื้อแลงตะเว็นค่ำค่อยนี่พอดีขนาด
อ้อ
เนี่ย
จั๊วะจั๊วะ
หือ
เผ็ด
หือตัวยังแซ่บ
อื้อหือกินปลาขา
หืม
กินปลาขาเจ้ากินอยู่ผลโซยมั้ย
บักบักทุเรียน
หอม
ก็ประมาณ
หือเหม็นบ่
อืม
คือดีแท้ อยากกินน้ำข่อยเด้อบัด
อืม อืม
หยัง
บักพริก
หวานบ่
หวานอืมจะซื้อพริกอืมว่ามันไม่เปรี้ยวมันคนซิมเอาเลยอะ คักใจบ่ปะนะ บ่คักจังได๋ไปซิมบักพริกเนาะก็เผ็ดตัว
แม่เปรี้ยวลองให้ซิมเอาโลดบ่
อืม ซิมมาโลดจะได้เผ็ดเลือกเอาซั่นเอ้า คักขนาด อืม ตำยังเป็นน้ำข้นเด้ตำหอยแครงน้ำข้นสูตรสด โดนนะพี่น้องสาวสีเพิ่นบ่ได้มากินนำ เพิ่นเป็นอาทิตย์แล้วบ่
ตั้งแต่พุ่นละตั้งแต่หอยนางรม
ตั้งแต่หอยนางรมคลิปสุดคลิปล่าสุด เพิ่นมากินนำ อืม ม่วนได้เบิดโลด <coughs> ปักบ่อยู่ซื่อ
สะระแหน่บ่
อืม อืม หลวงพ่อเขาว่าบักทุเรียน อยู่ในรถข่อยเหลืออยู่หน่วยหนึ่ง
หือ
มันได้พา
เสียงไว้
กินกุ้มรถอยู่พี่น้องเอ้ย หืม
เห็นบ่ล่ะเจ้าเอิ้นหา มาล่ะ
หืม
คงเป็นตำ
อืมหนวดมัน หันมาทางพี่ดอก เจ้ายังเนี่ยเขาที่ขันเนี่ยมันเหม็น
โอ้เนี่ยมันหันไปทางอื่นมันก็คือกัน
ปิดดังแบบ หายใจทางปาก มันเป็นยังสี่ตัวพี่น้อง เมียมักบักทุเรียน ก็ปักขา โอ้ยก็ปักกระถิน บ่าวท้าวผัดมักมักปักขากับบักสะตอเอาเข้าไป
จั่งบ่ได้ยากกันกิน
อืม อืมหน่อยนะเว้ยฝน โอ้ยอ่อนสอนครับ
หัน <laughs>
หันนี้
อืม หมดขันมาแล้วเด้อบัด
อืม อืม เป็นไง
อืม
ครับบ่
เผ็ด
หืม
เผ็ด
บ่เผ็ดนะ
บ่เผ็ดก็บ่แซ่บ
ตอนก็ไปซื้อเขายังซิมเอาผมคือ
ผักขาเจ้าได้ซิมเอาอยู่บ่
ฟังกินกับหูเลย
อ๋อ ฟังกิน
ฟังกินเนี่ยเดี๋ยว
อืม มันกลิ่นมันก็ต่างกันอยู่เดะกับผักกระถิน ผักขามันก็แรงกว่าเนาะ
ผักกาดนี่เป็นแม่
อืม ผักขากับบักสะตอนี่เป็นหมู่
ผักกระถินนี่เป็นลูก บ่มันกินเทื่อละอันไหนเด้กินละสี่ห้าไหนอิหยังล่ะ
มดกัด
ห่วยใช่ล่ะ
หือ มดกัดขา
อืม ลูกก็จะกินสุกี้มื้อแลงมาครับ
หือ
<laughs> ลูกลูกชาย
เจ็บท้องเซาแล้วบ่
ชวนมาออกกล้องลองมึงพี่น้องบ่มา บ่ไปครับ
แต่ว่าเฮ็ดเล่นนั่นเด้เฮ็ดอยู่
ลูกสาว เฮ็ดเล่นเฮ็ดอยู่ครับเฮ็ดเอาจริงเอาจังบ่ได้
บ่กล้า อื้อ ไปทางพู้นทางบ่าวท้าวพู้นเด้อ
หึ อืม
หมด
กัดบ่เข้า
คันบ่เข้า
อยู่ยงคงกระพัน
แม่นบ่
อืม
ลองเบิ่งดู อื้ออื้ออื้อ
อืม
มึงเทน้ำราดมันก่อน
เสียงสร้าง <coughs> เสียงสร้างหลังกระบะปูน เพิ่นมาปูกระเบื้องให้พี่น้อง บ่าวท้าวเฮ็ดเถียงนาปูกระเบื้องให้พี่น้อง เฮ็ดเถียงนาปูกระเบื้อง อืม เอาออกก่อนมันเผ็ดจังหน่อย
โอ้เอื้อม
โอ้
อื้อ ว่าสิจามบ่จามซ้ำ
มีแต่หน่วยงามหอยแครงก็ได้ <coughs> อืม
อืมเสียงหยังน้อว่อนๆมาเนาะ
หืม
หึ <laughs>
มีบ้านกำลังประกาศเลย เพิ่นต้องเปิดก่อน ใครอยู่
คันบ่เปิดนี่ คักเด้อเนาะ
ใครอยู่มันเสียงบ่ดังแฮงพี่น้อง คันดังแฮงก็เอาอีกละ <laughs> เข้าเบิด เข้าใส่เบิดสิ เข้าในคลิป อืม ว่า
ดังว่อนๆไหม ว่าบ่ดัง
บอมบอม หืม
ว่าบ่ดังก็ดัง
อืมอ้อมลองคน อืม อ๋อ เอาในนี้เป็นบ้านอีกบ้านหนึ่งบ่
แม่น บ้านน้อย
บ้านอิหยัง
บ้านที่เขา อั่น ย้ายออกมาอยู่นานั่นล่ะก็เป็น
อืม
ผู้นั้นก็ย้ายออกมา ผู้นี้ก็ออกมา
ก็เลยตั้งเป็นบ้านหนึ่ง
เป็นหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง
อืม เพราะว่าบ่ได้อยู่นาพ่อเฒ่าครับพี่น้อง มื้อนี้
อยู่นาเจ้าของ
นาเจ้าของ อยู่หลังโรงพยาบาล <coughs> อำเภอนาตาลครับพี่น้อง
อยู่ข้างอยู่ข้าง
อยู่เอออยู่ข้างมาแวะเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดเถียงนาน้อยใหญ่เติบ
ตั้งอยู่ไสก็บ่ตั้ง <laughs> ตั้งอยู่ข้างโรงบาล
ตั้งอยู่ข้างโรงพยาบาล <laughs> เดี๋ยวอีกหม้องหนึงก็สิไปตั้งอยู่ข้างวัดพี่น้องมันจังบ่ยากดอกข้างหลักข้างโรงพยาบาลก็เป็นไข้ก็เข้าโรงพยาบาลข้างวัดเรียบร้อยก็เข้าวัดโลด
ข้างวัด
<laughs> อืม
ตรงหมอเนาะ
อืมว่าไปเนาะพี่น้องเนาะอืมเอาเอาสั้นก้อย
ซอยกัน
อืม
เจ้าก็มาลบกันกับมดซอยข้อย
ไม่ใช่หรอก
จักมันหอมข้อยวะเจ้านั่งอยู่แต่หึงมันก็บ่มา
อืม อืมนี่แหละคนอาบน้ำถูสบู่
เจ้าบ่ถูติ
อืม
โอ้ยสมพอ
บ่ถูสบู่คือข่อยยุงก็บ่กัด
แม่นบ่
มดก็บ่กัดอืมบ่ได้ยากคนก็บ่อยากใกล้ <laughs> เขากุยอืมสามมื้อจังอาบเทื่อหนึ่งก็ได้ตั่ว
ขนาดมดยังกุยเลยติ
อืมอืมอืมมันละกลาง
อืมบรรณากลางหรือบรรณาขอบ
กลาง
จากบรรณาขอมก็ส่งมาทางนี้
บ่ <coughs> อืมแซ่บจวดแซ่บจวดพี่น้องเอ้ยอืมให้เว้ากวมไปนี่เด้อพี่น้องเด้อเพราะหยังเสียงว่อนๆเขาบ่ได้ <laughs>
อืม
หึ
เสียงบิ๊กไบค์มันก็แล่นไปแล่นมา
อืม
ดังฮึมฮึมฮึม
หมดทอเชียงหนังเลย
เอาซอยกันไว้
หึ
มดมันหยันข้อยแล้วเด้อ
อืมกัดโลดแต่ว่าจะกัดข่อยเอา
คือว่าแนวนั้น
เอาอืม
ข้อยสิได้คว่ำถาด
เอาเนื้อบ่หอมเนาะ <laughs> อืมเนื้อบ่หอมอันเนื้อหอมอืม
อืออือๆๆๆ
อืมมันก็ม่วนค่ะเอ๊ะพัฒนา
สิอื้อเป็นอันอันนั้นจังหวะสามช่าได้ไหม
อืมยังอื้อคอเลย
หือ
คอเลยเออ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 
โอ้ย
<laughs>
<chuckles>
อืม สูตรซดน้ำนี่พี่น้อง
ซดโลดเด้อเจ้า ก็พอล่ะ
พ่อหรอ
เอาแตงหมดก็พอ <laughs>
หืม หืมมักโพดบักแตง
แนวมันแซ่บเนาะ เจ้ายังมัก อั่น ผักขา
อืม
อื้อๆๆๆๆ
พอกันตรงนั้น อืมแบบ
พู้นไปกัด
ล่ำบ่
บ่าวท้าว
ก่อนล่ำเออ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 
เลาบ่อาบน้ำพู้นตั่ว แฮ่งสิเป็นตาไปกัด
อืมบ่มี
<laughs>
หืม แม่ตะมดยังบ่กล้าเข้าใกล้
มาพ่อบ้านเพิ่นตกกะแล้วบ่
หืม บ่แม่นละวานบ่ น่าสิหว่านตมมั้ง
พ่อบ้าน มันน่าสตัง
พึ่งออกมา พึ่งออกมาพี่น้อง เขาเอิ้นหยังก่อน มาเป็นลูกในบ้าน มาเป็นหวานในสวน
อืม อะ
อืม
อิ่มแล้วก็เคลียร์ให้หมูเด้อบาด
อืม มามาแล้วเนาะ
เอาผักกาด
อืมเอาล่ะ
บ่บ่
อืม บ้า โอ้
อืม แซ่บคัก
ยำมัน ยำต่อเลย
ลงท้องคือเก่า
บ่ได้ลำไร
จักพากันมาแต่ไสเนาะมดก็ดาย แต่กี้ก็คือบ่มาเว้ย ข้อยมาก็มา <laughs> ขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้อง เลวกันกับมด
อืมเบิดแมงวันก็หมด
เออ
เอา ป้าม
โอ๊ย
อืม บ้า
อืม
แซ่บ
แซ่บจั๊วะ
แซ่บจวดเลย
เจ้าคือบ่ป้อนข้อยแต่โดน
อืม <laughs> อร่อย อืม เอาไปจูนะ โอ้ย เสร็จก่อนนะพี่น้องเด้อ อืมคักอีหลี ว้าย อืมบรรยากาศยามค่ำกำลังพอดีพี่น้องซ้ำนี่แหละพอดี ค่ำเลยเด้ตะเว้นใกล้ตกดินละ พอดี แสงกำลังได้นะครับแนวกินก็กำลังแซ่บ สี่กิโลพี่น้อง เกลี้ยงตับเลย <laughs> พอดีสาวสีมามาทันกินนำกันครับโดนๆยังกินนำกันเทื่อนึงครับพี่น้องเอ้า กะ ช่วงนี้ก็ตอบคอมเมนต์พี่น้องนะครับกะช้าแน่เด้อพี่น้องเด้อมือบางมือตอบเบิดบางมือตอบบ่เบิดพี่น้องเอ้ยก็ขอโทษขออภัย
บางมื้อก็บ่ได้ตอบ
แม่น บางมือบ่ได้ตอบเพราะหยังภารกิจทางหน้า มาเบิ่ง สร้างเพิ่นมาหว่านข้าวนำพี่น้อง เดี๋ยวเถียงนาแล้วอยู่ใต้พี่น้องมึงอยู่พี่น้องว่าอยากเห็นเถียงนาว่าซั่นเอาก็ขอบคุณพี่น้องนะครับคลิปนี้ฝากพี่ต่อน้องคือเก่านะครับมักกะไลถือใจกันแชร์บ่าวท้าวนี้นะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ